รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าปัญหาอะไรจะหนักจะหนายังไงจะใหญ่จะเล็กเท่าไร ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องร้ายหรือดีจะขึ้นลง สักแค่ไหน ขอเพียงให้เธอ ได้โปรดรับและรู้จำเอาไว้ มีปัญหาเมื่อไร เมื่อไร ก็ตามคำตอบชีวิต อยู่ที่ตรงนี้ คำตอบปัญหาทุกๆเรื่องราวทั้งหมดที่มี ความสุขความทุกข์ พระเยซูรออยู่ตรงนี้ รอให้คุณมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบสุรัตนาวีสุวิพรนะคะกับรายการคำตอบชีวิต รายการที่มีคำตอบให้กับทุกคำถามตามหลักการพระคัมภีร์ค่ะและวิทยากรหลักคนเดิมของเรานะคะศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอนนะคะคำถามที่มาจากทางบ้านจะเป็นคำถามที่เรานำนำมาในรายการคำตอบชีวิตนี้แหละค่ะไม่ให้เสียเวลาเลยนะคะไปฟังคำถามแรก วี ที อาร์ จากทางบ้านเลยค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าเป็นคริสเตียนสามารถฉีดสเต็มเซลล์ได้หรือเปล่าคะ
ถามตรงใจโบมากเลยค่ะว่าคริสเตียนจะไปฉีดสเต็มเซลล์ได้ไหมโบก็เลยไปค้นคว้ามาค่ะอาจารย์เขาบอกว่าสเต็มเซลล์เนี่ยคือเซลล์ต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในพืชและสัตว์นะคะที่สามารถเติบโตแบ่งตัวแล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นสร้างเซลล์ชนิดอื่นๆได้นะคะแล้วก็เนื้อเยื่อของอวัยวะอื่นๆที่จะเอาไปแทนที่เพื่อรักษาความสึกหรอนะคะนักวิจัยเขาก็เลยคิดค้นนำมารักษาโรคค่ะซึ่งตอนแรกก็ให้กับผู้ป่วยที่มีเนื้อเยื่อความผิดปกติอย่างเช่นโรคเบาหวานอัลไซเมอร์หรือว่ามะเร็งนะคะแต่ว่าเหมือนกับนำเซลล์ไปซ่อมแซมเซลล์ที่มีปัญหานั้นค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยการวิจัยเพื่อความงามก็เป็นกระแสที่มาแรงมากนะหรือพูดง่ายๆว่าฉีดเซลล์เนี่ยเข้าไปในร่างกายค่ะเซลล์เหล่านี้ก็จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออย่างสมมติหางตาเรามีรอยย่นนะคะก็ไปฉีดสเต็มเซลล์แล้วก็หางตาก็จะรอยย่นหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วเราสามารถ ฉีดอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์เอาเอาเอาเรื่องของการรักษาโรคก่อนดีกว่า
ตามหลักของพระธรรมคัมภีร์แล้วเนี่ยอะไรที่ช่วยให้รอดช่วยให้หายช่วยให้ดีอันเนี้ยไม่ได้ขัดหลักพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นจะเห็นเข้าใจว่าคนที่ไปทำเรื่องสเต็มเซลล์คงจะหาทางหาทางรักษาหาทางช่วยเหลือจะได้ไปทำเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องสเต็มเซลล์คงจะมีการอภิปรายของเองในวงในแวดวงวิทยาศาสตร์หรือว่าทางการแพทย์จะได้ทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าโดยหลักการแล้วถ้าหากอะไรที่ทำมาแล้วจะช่วยเหลือให้ดีขึ้นช่วยเหลือให้รอดซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอที่มันจะเสียให้มันดีขึ้นโดยหลักการแล้วมันน่าจะโอเคเพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ขัดข้องในเรื่องของการช่วยเหลืออะไรให้ดีหรือให้รอดขึ้นอันนี้กลับมาถามเมื่อกี้ว่าไปฉีดอะไรเข้าไปเพื่อในตามันจะได้ไอ้ตีนกาหายไปหรือว่ารอยย่นหายไปต่างๆเหล่านี้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ต้องถามว่าจำเป็นไหม
เจ็บป่วยทางด้านรู้สึกแก่
คือถ้าหากว่า
รู้สึกเจ็บป่วย
ถ้าหากว่าในการฉีดอะไรเข้าไปของสเต็มเซลล์ต่างๆแล้วช่วยซ่อมแซมอะไรที่มันบิดเบี้ยวเสียหายเจ็บปวดฉีกขาดนะบาดเจ็บอะไรต่างๆให้มันดีขึ้นได้พระคัมภีร์เขาไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันยังคงสภาพเดิมที่เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงสร้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าฉีดไปบ้างหรือแม้แต่รวมทั้งไปตัดไปผ่าอะไรจนมันกลายเป็นคนละคนไปเลยจนกลับมาบ้านสามีจำไม่ได้นี่คือใครอ่ะนะอันนี้ก็เกินไปเรียบร้อยเราไม่ใช่คนที่พระเจ้าทรงสร้างอีกต่อไปแล้วเรากลายเป็นคนที่ยาสร้างมีดหมอสร้าง
ค่ะ อืม
หรือว่าเป็นสเต็มเซลล์สร้างด้วยเหตุนี้ต้องต้องต้องให้เข้าใจก่อนว่าขอบเขตก็คือว่าถ้าอะไรที่มันช่วยเราดีขึ้นซ่อมแซมต่างๆให้มันดีขึ้นให้มันกลับสู่สภาพปกติให้มันเป็นปกติที่ดีขึ้นเพราะมันบิดเบี้ยวมันเสียหายมันฉีกขาดมันบาดเจ็บมันมันต่างไม่เป็นไรแต่ถ้าพอมันเริ่มเริ่มเปลี่ยนจากเราไม่ใช่คนเดิมแล้วอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนักตามหลักของพระคัมภีร์
ค่ะ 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 ถ้าไม่ได้ แล้วมันขอบเขตมันแค่ไหนล่ะคะอาจารย์ อย่างบางคนบอกว่าไปเสริมความงามเพื่อที่จะให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะที่บอกว่าถ้าตราบใดเสริมความงามกลับมาแล้วยังเป็นคนเดิมใครก็รู้ว่าเป็นคนเดิมแต่ว่ามันดูไอ้ส่วนที่มันสึกมันซ่อมมันดีขึ้นไม่เป็นไรแต่ถ้ามันดูตั้งแต่ถึงขนาดนี่เป็นใครเนี่ยนะดูตั้งหลายรอบแล้วเดี๋ยวมันอันจะอันตรายแล้วมันกลายเป็นคนละคนที่อันนั้นไม่ใช่เจตนาหลักและเจตนารมณ์ของการต้องไปเอาสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามาเพื่อทำให้เรากลายเป็นอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เอาก็ <chuckles> อืม
พระเจ้าสร้างเราแต่ละคนเนี่ยพระเจ้าสร้างให้เราเตี้ยพระเจ้ามีประสงค์ให้เราเตี้ยให้สูงมีประสงค์การสูงให้ดำก็ประสงค์การดำนะทุกอย่างพระเจ้าให้เรามาเนี่ยเป็นไปยังไงให้ตามบทบาทอันนั้นให้ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำหนดให้เราเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะเดี๋ยวเราหยุดตรงนี้ไว้ก่อน เราไปเจาะเรื่องสเต็มเซลล์กันนิดนึงก่อนนะคะ เขาบอกว่าถ้าสเต็มเซลล์มีแบ่งไหมคะว่าปกติจะมีทั้งพืชทั้งสัตว์ หรือว่าจริงๆแล้วจะเป็นพืชจะเป็นสัตว์สเต็มเซลล์จากอะไรก็ใช้ได้เลย
โดยหลักการแล้วเนี่ยมันอาจจะเส้นบางๆถ้าสเต็มเซลล์ที่ว่าทำมาจากพืชเราก็ไม่เคยรู้สึกเท่าไหร่เมื่อเห็นหมอหรือใครเอามีดไปตัดพืชไม่ค่อยมีใครร้องเรียนเท่าไหร่ว่าอันนี้เอามีดไปข่มเหงพืชเอานี่ไปไปฆ่าชีวิตฆ่าพืชไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่แต่ถ้าเราไปจากการไปเกี่ยวข้องกับชีวิตเกี่ยวกับสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ต้องเอาบางสิ่งบางอย่างจากสัตว์ในตัวสัตว์หรือชิ้นของสัตว์ขณะเดียวนี้แม้แต่ว่าไปเอานะขนสัตว์มาเนี่ยนะคนยังโวยวายแล้วด้วยเหตุนี้เองถ้าไปเกี่ยวกับสัตว์ปุ๊บเนี่ยสัตว์ต้องถูกล่า
อืม
สัตว์ต้องถูกฆ่าก็จะมีกระบวนการนี้หรือป้านประเทศไทยได้ออกกฎหมายมาใหม่เพื่อคุ้มครองสัตว์การทารุณกรรมสัตว์
อืม ค่ะ
ต่างๆนานาทำต่อสัตว์เดี๋ยวนี้บางทีโทษแรงทำกับคนอีกในปัจจุบันนี้นั่นแสดงว่าถ้าไปเอาอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์มา
ค่ะ
มันจะก่อให้เกิดประเด็นถกเถียงเยอะแต่ถ้าเอามาจากพืชไม่ค่อยมีใครว่าอะไรกันมากเท่าไหร่นะ
อืม เป็นเหมือนแบบว่าผลกระทบทางจิตใจกับคนอื่นๆนะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยเรามีเกี่ยวกับเรื่องของสเต็มเซลล์มนุษย์ด้วยค่ะอาจารย์ที่แบบอาจจะ
จิตใจ
ไปใช้จากโรคเด็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือสเต็มเซลล์ของจากตัวเองที่เพาะเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจารย์เห็นมีความ
ก็มีสองส่วนส่วนแรกพอไปเอาจากรกเด็ก ไปเอาจากอวัยวะใดๆของมนุษย์มันก็จะเกิดกระบวนการในการไปล่าอวัยวะนั้น
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวคงจะมีข่าวออกมามีผู้หญิงนะตั้งท้องถูกกรีดท้องออกมาถูกควักเด็กออกไปเหมือนสมัยโบราณนั่นก็คือว่าเอาเด็กนะที่อยู่ในท้องแม่เนี่ยเอาไปทำ <laughs> ไปทำลูกกรอกไปทำไส้กรอกแล้วทำลูกกรอกเนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็มีความเชื่อทางไสยศาสตร์อะไรต่างๆนานาก็จะมีคนถูกฆ่าตายโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาเพราะเขาต้องการ
อ๋อ
แล้วได้ยินข่าวบ่อยๆเดี๋ยวนี้นะใครต้องการอวัยวะส่วนไหนก็อยู่ๆเดินมาก็ถูกตีถูกแทงถูกตัดถูกเฉือนไปนอนโรงพยาบาลอยู่ๆก็ข่าวในต่างประเทศเมืองไทยคงจะไม่มีมั้งแต่ว่าเคยมีข่าวในเมืองไทยเหมือนกันนะก็คือว่าอยู่ๆอวัยวะบางอย่างหายไป ตรวจไปตรวจมาเนี่ยมีคนช่วยเอาเอาออกเกินที่ต้องการไม่มีออเดอร์มาต้องการส่วนนี้
อืม
โดยคนไข้ก็ไม่รู้ส่วนเขาหายไปแล้ว นั้นอันตรายมากถ้าอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับคนถ้าต่อไป ไอ้ปัจจัยองค์ประกอบของการทำให้คนบางคนสวยขึ้นมันต้องมาจากนะชีวิตของคนหรือส่วนของคน
ค่ะ
มันจะก่อเกิดผลข้างเคียงอาจจะมีคดีอาชญากรรมมันอาจจะมีคดีต่างๆที่ตามมาอีกเยอะแยะเลยเพราะมีออเดอร์มาใบใบสั่งมานั่นเลยน่ากลัวแต่ถ้าหากว่าเราบอกว่าเราเป็นสเต็มเซลล์ที่มาจากเซลล์ของเราเองมนุษย์เราแต่ละคนเราก็ใช้ส่วนของเรานะเก็บไว้แล้วเอาไปทำอะไรต่อเรื่องของตัวเราเองว่าของตัวเราก็ของตัวเราเอง
เออ เออ อ๋อ
ไม่ค่อยต้องไปเอาชีวิตของคนอื่นสิ่งต่างๆเราเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหรือส่วนขององค์ชีวิตที่เอาของคนนั้นมาก็ได้น่ากลัว
ค่ะ อืมมันเหมือนกับว่าพอเราไปเริ่มสร้างความต้องการเพิ่มมากขึ้นพอมี demand มันก็ต้องไปคนไปหามาแล้วอาจจะผิดศีลธรรมอะไรเรื่องพวกนี้ได้
ถูกต้อง ถูกต้องนะ
โอ้ก็น่าก็น่าเอะใจคิดอยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์แล้วในพระคัมภีร์มีเขียนเรื่องราวแบบนี้บ้างไหมไหมคะอาจารย์
เอาแน่นอนว่าในพระคัมภีร์เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว สี่พัน ปีที่แล้วคงไม่มีสเต็มเซลล์มาพูดถึงนะมีวิทยาศาสตร์อย่างนี้แต่ว่าหลักการมันก็คงมีอะนะ
ค่ะ
ถ้าอะไรทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ค่ะ
พระเจ้าก็คงอยากให้เราเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าการว่าเราดีขึ้น ไม่ไม่ใช่อยู่บนพื้นฐานทำให้คนอื่นแย่ลง หรือไปทำร้ายคนอื่นแล้วเราจะดีขึ้นแต่เราเราดีขึ้นไม่ได้ทำร้ายใครเลยเราดีขึ้นแล้วทุกคนก็มีความสุขที่พระเยซูคริสต์เจ้าก็มาแบบนี้พระองค์บอกว่าเรามาเพื่อทั้งหลายจะได้ชีวิต
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ พระองค์ก็บอกว่าชีวิตที่เรามีอยู่เนี่ยถ้าเราต้องการพระเจ้าก็คือต้องการให้พระเจ้ามาช่วยให้มันสมบูรณ์ขึ้นบริบูรณ์ขึ้น ถ้าเรามันอัปลักษณ์เราต้องการให้คนช่วยเราหายอัปลักษณ์ถ้าเราอ่อนแอก็คนช่วยเราแข็งแรง นะถ้าเราอ่อนแรงก็ช่วยให้เราเข้มแข็ง ไม่ธรรมดา
อืม
นั้นการที่เราไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับสเต็มเซลล์แล้วมันทำให้เรานั้นน่ะหน้าตาดูดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
มีความสุขขึ้นพระเจ้าก็คงจะไม่ว่าอะไร
ค่ะ
นอกจากบนพื้นฐานว่าการที่เราดีขึ้นมันทำลายโครงสร้างของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างไว้
ค่ะ
มันทำลายความเป็นตัวตนของเรามันทำลายชีวิตของคนอื่นมันทำลายระบบของสังคมมันเป็นประเด็นของปัญหาจริยธรรมจนคน สับสนอันเนี้ยก็ต้องหลีกเลี่ยงหน่อย
ค่ะ ใช่ในหน้าที่ของคริสเตียนเรานะคะเราก็ต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของสังคมด้วยนะคะมาถึงคำถามต่อไปเลยค่ะ วี ที อาร์ ที่สองจากทางบ้านค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วทำไมเราต้องพาคนมารู้จักพระเจ้าด้วยคะ
เป็นคำถามที่ซื่อๆตรงๆเลยนะคะว่าทำไมพอพอเรามาเป็นคริสเตียนแล้วเราต้องพาคนอื่นมารู้จักพระเจ้า
คำตอบแบบ ตอบทุกเดียวเลยเพราะเรารักเขา
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราไม่รักเขาอ่ะจะไปก็ไปเถอะไปเถอะไปก็ไปตามตัวใครตัวมันเรื่องของฉันเรื่องของเธอไปแต่เพราะว่าพระเจ้ารักเราเราก็เลยรักคนอื่นแล้วเรารู้รู้ข่าวบอกว่าเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยเราเหมือนกับเราจะตายแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะเราเป็นโรคร้ายจะตายแล้วหาหมอเท่าไหร่ก็หาไม่ได้แล้วคนอื่นๆก็เป็นโรคร้ายเดียวกับเราจะต้องตายเหมือนเราวันหนึ่งเราไปพบว่ามีหมอคนหนึ่งรักษาเราได้หายได้ไม่คิดมูลค่า
อืม
อะไรจะเกิดขึ้นมาข่าวดีมากเลยนะ ต้องรีบไปบอกคนในหมู่บ้านเราไปบอกญาติมิตรของเราเพราะเรารอดแล้วเราทุกคนเป็นโรคอย่างเดียวกันหมดเลยวันนี้เราหายแล้ว แต่ถ้าหากว่าฉันหายฉันปิดปากไม่พูดกับคนอื่นเลยเพราะว่าฉันหายแล้วกลัวมันหายตามด้วยนั่นผิดปกติมากเลย นั่นการที่ถามว่าทำไมต้องรีบไปบอกคนอื่นเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
แต่ว่ามโนธรรมยังปกติมากเลยถ้าเกิดว่าเราหายจากโรคร้ายที่เราไม่สามารถรักษาเองได้นะว่าต้องใช้เงินมหาศาลแพงมากไม่มีหลักประกันว่าจะหาย
ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องพยายามอย่างมากมายสารไม่มีโอกาสจะดีขึ้นแต่อยู่ดีวันหนึ่งหายได้
อืม ค่ะ
ดีขึ้นได้ไม่ต้องเสียอะไรเลยนี่เป็นข่าวดีมากเราต้องไปบอกคนอื่นไม่เห็นว่าทำไมพวกคริสเตียนเนี่ยพอรู้จักกับพระเจ้าแล้วเนี่ยต้องรีบไปบอกคนอื่นเพราะมันเป็นข่าวดีมันเป็นความรักถ้าเราไม่บอกเขาเราจะรู้สึกผิดอย่างมากเลยว่าทำไมเราเห็นแก่ตัวอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแต่ลองคิดนะคะอาจารย์ว่าด้วยธรรมชาติของแต่ละคนเขาอาจจะคิดว่าไม่ใช่คนที่เป็นคนพูดเก่งไม่ค่อยพูดคุยกับคนอื่นเท่าไหร่และต้องเล่าเรื่องราว เล่าแค่คนรู้จักพอไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการเล่าเนี่ย มันเล่าตามสภาพที่เราเป็นถ้าผมเป็นคนพูดช้าๆเวลาที่ผมกลับไปหาก็นี่นะเธอฉันก็จะมีเรื่องให้เธอฟังก็เล่าตามบุคลิกภาพตัวเอง
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ตัวเราเองเพราะฉะนั้นเรามีเรื่องจะเล่าเราก็เล่าส่วนจะเล่าขนาดไหนก็เล่าตามที่เรารู้
อืม
เราก็ไม่สามารถเล่าในสิ่งที่เราไม่รู้เราต้องเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา
อืม
เราไม่สามารถจะเล่าในสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องพูดเยอะๆเราไม่ใช่นักพูดเราไม่ใช่คนถูกจ้างมาเล่าเราเป็นคนที่เล่าตามประสบการณ์เราที่เรารู้เนี่ยที่เธอจะเป็นอย่างนี้มานะแล้วก็ถามเออเดี๋ยวฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ฉันรู้มาแค่นี้แต่ว่ามันมันเกิดขึ้นกับฉันจริงๆมันหาย
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะอ่า <laughs> อ่า
มันดีขึ้น ก็เล่าเท่าที่เราเล่าพอไม่ต้องไปพยายามเสกสรรปั้นแต่งให้มันเกินกว่าที่มันควรจะเป็น
แล้วต้องเล่าแค่ไหนล่ะคะอาจารย์หมายถึงว่าต้องให้ทุกคนที่เราเจอเลยหรือเปล่าหรือว่า
ในพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อเราได้รับความรอดมาฟรีๆจากพระเจ้า
ค่ะ
มันก็คือจิตสำนึกของเราอยู่แล้วว่าเราเนี่ยต้องไปเล่ากันอื่นเพราะว่าเราเป็นหนี้พวกเขาหมด
อืม
เพราะว่าเหมือนกับพระเจ้าเนี่ยช่วยเหลือเรา
ค่ะ
และพระเจ้าบอกว่าเอานี่นะฝากไปบอกคนอื่นด้วยนะ
อืม
ว่าคนอื่นก็ได้รับสิทธิเหมือนกันแต่เราเก็บอันนี้ไว้
อืม
ในพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นหนี้คนเหล่านี้จนกว่าเราจะเอาเรื่องนี้เล่าให้เขาฟัง
ค่ะ อืม
มันอยู่ๆมันก็ว่าอยู่ๆผมอ่าเป็นคนที่เป็นหนี้ หนี้สินล้นพ้นตัวจะหนี้จะเอาตายแล้ว อยู่ๆมีคุณโบมาเป็นคนที่เป็นเศรษฐีใหญ่เอามาจ่ายผมบนในหมู่บ้านของผมเนี่ยมีเป็นหนี้อยู่ห้าสิบคน
ค่ะ
และเวลาเนี่ยคุณโบมาบอกว่างั้นฉันช่วยแล้วกันนะสงสารทุกคนก็เลยหยิบเงินมาจ่ายให้คนละห้าสิบล้านฝากไว้ที่ผมบอกว่าเอาเนี่ยไปช่วยให้คนห้าสิบคนในหมู่บ้านด้วย
อืม
เมื่อผมเอาห้าสิบล้านของผมไปจ่ายผมพ้นหนี้เรียบร้อยแต่ผมยังเก็บทั้งหมดอยู่ไม่เคยให้คนเหล่านั้นเลย
อืม
แต่ผมเป็นหนี้พวกเขาอยู่ ผมต้องเอาไปแจกพวกเขาเมื่อผมยังไม่แจกผมเป็นหนี้พวกเขาเมื่อผมแจกเมื่อไหร่บางคนผมไปแจกเขาก็ไม่เชื่อดีเกินไป
อืม อืม
โกหกมั้งทิ้งเงินก็ช่างเขาเพราะว่าผมทำหน้าที่ของผมแล้ว
อืม
แต่ถ้าผมไม่ทำมันไม่ได้ผมให้เขาแต่ไม่มีหลักประกันว่าเขาจะรับ
ค่ะ
แต่ว่าผมต้องให้เขา แล้วเวลาที่วันหลังคุณโบกลับมาถามว่าไงบ้างที่ฝากไปให้คนห้าสิบคนน่ะบอกคุณโบครับห้าสิบคนไปให้ให้แล้วสิบคนรับนะอีกสิบคนเนี่ยบ่ายเบี่ยงยังขอคิดดูก่อนนะอีกจำนวนหนึ่งเขาไม่รับเลย
อืม ค่ะ
นะเขาไม่เชื่อ
ค่ะ
ผมก็เลยเอาเรื่องมาคืนคุณโบก็แล้วกันเพราะว่าเขาไม่รับแล้วก็ทำหน้าที่ของเราไปเรียบร้อยกว่า
อืม อย่างนี้น่าจะมีหลาย ๆ คนอาจจะอยากได้คำถามนี้ค่ะอาจารย์ว่าอาจารย์มีแบบเคล็ดลับในการประกาศไหมคะเหมือนกับจะไปพูดเรื่องความรักของพระเจ้ากับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เขาเชื่อจริงๆควรทำยังไงอะคะ
หลักการง่ายๆก็บอกว่า เราไปให้ของที่คนไม่ต้องการเนี่ย หรือคนที่เขาไม่เชื่อไม่เอาหรอก ต้องทำยังไงก็แล้วแต่เหมือนกันถ้าผมจะให้เขากินอาหารนะและเขาไม่กิน ผมต้องรอจังหวะเวลาเขาหิวถึงจะให้เขาได้
อืม
เหมือนกันถ้าเขายังไม่กระหายน้ำผมจะให้เขาดื่มน้ำเขาคงไม่ดื่มน้ำหรอกผมต้องรอให้เขาหายให้กระหายก่อนจะดื่มน้ำผมจะให้เขาคราวนี้บางครั้งบางทีว่ามันกระหายช้าเหลือเกินไอ้คนเนี้มันไม่กระหายสักทีนึง
ค่ะ <chuckles>
ผมต้องหาวิธีการซื้ออะไรมาฝากให้เขากินกินแล้วมันเค็มๆแล้วมันก็เริ่มหิวน้ำกระหายน้ำก็เริ่มหาน้ำ
<chuckles> ค่ะ
นั้นการที่เราทำให้เขาเกิดความกระหายที่อยากจะดื่มอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากพอๆกับตัวน้ำมีน้ำแล้วเขาไม่ดื่มเพราะเขาไม่กระหายเราต้องสร้างความกระหายและให้น้ำดื่ม
ค่ะ
เราได้เห็นหลักการในโฆษณาในตามพวกสินค้าขายของโฆษณาตัวอย่าง ไอ้นี่หนักเข้าไปใหญ่เลยไอ้นั่นน่ะคนไม่ได้กระหาย และไม่มีความจำเป็นด้วย แต่ถูกกระตุ้นให้เกิดความอยากอยากจะได้เครื่องสำอางนี้อยากจะได้กระเป๋าใบนี้อยากจะได้รถคันนี้อยากได้นั้นคนก็อุตส่าห์ไปหาแต่ไม่สนใจเลยนะแต่พอถูกกระตุ้นมากๆก็เกิดความสนใจจากนั้นก็เกิดความอยากเกิดความอยากก็อยากจะได้ก็ลงทุนไปเพื่อจะเอามันมาไอ้นั่นคือรับมาแล้วเนี่ยเสียเงิน
ค่ะ อื
แต่เรื่องราวของพระเจ้าเป็นเรื่องข่าวดีที่รับแล้วคนที่รับไปได้ประโยชน์
ค่ะ
คนที่ให้ไม่ได้ประโยชน์ แต่ถ้าเป็นธุรกิจการค้าโฆษณาคนให้ได้ประโยชน์เพราะว่าบวกกำไรไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ว่าเขาจะสามารถทำให้คนที่ไม่ ไม่เกิดความอยากอยากได้
อืม
ก็เลยมีเรื่องเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่น่าคิดว่า ในประเทศ ที่คนไม่ใส่รองเท้า
ค่ะ
อยู่ๆบริษัทแห่งหนึ่งส่งเซลล์ไปที่นั่นเพื่อจะไปขายรองเท้าให้ประเทศที่เขาไปใส่รองเท้ากัน
ค่ะ
นึกออกไหมที่จริงเรื่องนี้ยากมากเลยแต่ว่าก็สามารถสร้างความอยากใส่รองเท้าจนได้
อืม ใส่รองเท้า อืม
และคนก็หันมาใส่รองเท้าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าเลย นี่คือตัวอย่างเหมือนกันเรื่องราวความรักของพระเจ้าเป็นเรื่องที่อาจต้องบอก แม้ไม่สนใจต้องหาวิธีการทำให้เขาสนใจมากขึ้น
ค่ะ
พอสนใจมากขึ้นเดี๋ยวเขาต่างหากเป็นคนวิ่งมาถาม
อืม
ให้น้ำไม่ดื่ม เก็บน้ำไว้ แต่ให้ขนมกินขนมขบเคี้ยว นะขนมอะไรที่มันกินแล้ว <coughs> ติดคอหรือว่ากินแล้วมันมันมันกินแล้วมันมันมันมากอร่อยมากเลยแล้วสุดท้ายก็น้ำมีไหมน้ำมีไหมอยู่นั่นไปขอน้ำกัน นั่นคือหลักการง่ายๆก็คือว่าต้องทำให้คนเกิดความกระหาย
ว่า อืม
จริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงภาษาของคริสเตียนก็คือว่าเชื่อของคริสเตียนที่ที่เคยเป็นอย่างหนึ่งแล้วเปลี่ยนไปเป็นอีกอย่างหนึ่ง ทำให้คนกระหายอยากรู้ว่า
อืม
อะไรนะมันเห็นว่ามันเปลี่ยนไปอย่างเนี้ย คนหนึ่งที่เคยเป็นคนหยาบและอ่อนโยนขึ้นคนหนึ่งที่เคยเป็นคนขี้ขโมยและเปลี่ยนมากลายเป็นคนที่ซื่อตรง
ค่ะ
นะคนที่ใจแคบมาใจกว้างขึ้น
ค่ะ
นะเราเนี่ยทำให้หลายคนสนใจมากกระหาย
อืม
<coughs> อยากจะดื่มน้ำที่เปลี่ยนนิสัยอย่างนี้บ้างมีไหม
<laughs> ค่ะ
จะทำให้หลายคนที่จะมาหาพระเจ้าได้
อืมก็จริงนะคะโอเคก็ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะคะเอาเราไปฟังคำถามสุดท้ายของวันนี้กันดีกว่ากับคำตอบชีวิตค่ะ
คริสเตียนมีสองมาตรฐานหรือเปล่าคะ
คำว่าสองมาตรฐานเดี๋ยวนี้เราจะได้ยินกันค่อนข้างบ่อยเลยนะคะไม่ว่าจะแวดวงไหนการเมืองการปกครองกฎหมายหรือแม้แต่ในห้องเรียนก็จะมีเรื่องของสองมาตรฐานกันพบเห็นเสมอเลยคริสเตียนเรามีไหมคะอาจารย์
เราตอบสองช่วง
ค่ะ
ช่วงแรกพระเจ้าของคริสเตียนมีไหมพระเจ้ามีมาตรฐานเดียว
ค่ะ
สำหรับทุกคนรวยจนหญิงชาย
มาตรฐานเดียว
ชาติไหนผิวไหนมาตรฐานเดียว
ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นคริสเตียน หรือคนในโลกนี้
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นสองมาตรฐาน
ค่ะ
เมื่อคริสเตียนเป็นคน
ค่ะ
ก็ย่อมมีสองมาตรฐานด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
แต่มันอยู่ที่ว่าคำว่าสองมาตรฐานมันหมายความว่าอะไร
ค่ะ
ถ้าสองมาตรฐานเนี่ยมันเป็นคำเปรียบเทียบ
ค่ะ
คำว่าสองมาตรฐานเป็นคำเปรียบเทียบในการจัดการหรือว่าในการหรือเป็นแนวทาง
อืม
หรือว่าเป็นมาตรฐานที่ปฏิบัติต่อกลุ่มเป้าหมายสองกลุ่ม ที่มันแตกต่างกัน
อืม อืม
เป็นมาตรฐานหรือเป็นการจัดการต่อคนสองกลุ่มในเรื่องเดียวกันแต่นะ แต่ว่ามันแตกต่างกันอันนี้สองมาตรฐาน
อืม
แล้วถ้าถามว่าคริสเตียนมีสองมาตรฐานไหมมันก็อาจจะมีคริสเตียนเป็นคน
ค่ะ
ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือว่าจะเป็นยิวหรือจะเป็นเป็นมุสลิมเป็นพุทธเป็นฮินดูเป็นไม่มีไม่มีศาสนาด้วยซ้ำก็ทุกคนเป็นมนุษย์เมื่อเป็นมนุษย์มันก็เริ่มต้นมีนะความไม่เป็นมาตรฐานเดียว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากถ้าเป็นศาสนาหนึ่งก็ดูถูกอีกศาสนาหนึ่งถ้าเป็นชนชนชั้นหนึ่งก็ดูถูกอีกชนชั้นหนึ่งบางทีชนชั้นล่างดูถูกคนชั้นบนคนชั้นบนดูถูกคนชั้นล่างบางทีผู้หญิงดูถูกผู้ชายบางทีผู้ชายดูถูกผู้หญิง
อืม อืม
บางทีทั้งสองฝ่ายผู้หญิงผู้ชายดูถูกผู้หญิงอีกนะมันก็มีมีวัฒนมีเป็นอย่างนี้แหละ
<chuckles> ค่ะ
คนไทยไปดูถูกคนลาวคนลาวก็ดูถูกคนไทยแล้วทุกคนก็คนจีนดูถูกคนไทยแล้วก็ดูถูกคนจีน
ค่ะ
นะมันก็เป็นธรรมดาฝรั่งดูถูกคนไทยคนไทยก็ดูถูกฝรั่งนี่มันจะเป็นธรรมดาสองมาตรฐานเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่นี่รู้ว่า
ค่ะ
อะไรคือสองมาตรฐาน
ค่ะ
คืออะไรก็แต่ที่ปฏิบัติแล้วมันเกิดความแตกแยก
อืม
เกิดความไม่พอใจ
อืม
เกิดความแค้น เกลียดชังก็เรียกว่าสองมาตรฐาน
อืม
นั่นส่วนมากคำถามว่าแล้วสองมาตรฐานอันเนี้ย มันเป็นสองมาตรฐานที่มันควรจะมีไหมมันจึงไม่ควรจะมีหรอกแต่มันมีเพราะเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ค่ะ อืมอ่ะแล้วถ้าอย่างการดูแลในคริสตจักรล่ะคะถ้าบอกว่าดูแลผู้รับใช้ดูแลสมาชิกทั่วไปก็จะมีความแตกต่างบ้างอย่างนี้เรียกว่า
แตกแตกแตกต่างยังไงครับว่าแตกต่าง
อ่าอาจจะอย่างว่าเอ่อผู้รับใช้เนี่ยจะได้รับการยกชูมากกว่าสมาชิกอ่ะสมมุติ
ถ้าหากว่าในคริสตจักรใดเห็นว่าผู้รับใช้ควรจะได้กินดีกว่าสมาชิก
ค่ะ
สมมติว่าง่ายๆพอเลิกโบสถ์ปุ๊บผู้รับใช้มันนั่งปุ๊บมีคนเอาน้ำเอาอาหารมาให้กินแต่อีกคนหนึ่งเป็นสมาชิกมันนั่งมันต้องไปหยิบน้ำเองอาหารเองโอ้สองมาตรฐานสองมาตรฐานสองมาตรฐานแต่คำถามว่าในโบสถ์ไหนบ้างมีอาการอย่างนั้น
อ่าอ่า อ่าอ่า
นะมีอาการอย่างนั้นหรือว่าโบสถ์มีอาการตรงกันข้ามว่านี่เธอทำไมที่เอาน้ำก่อนฉันจะเอาน้ำเป็นคนมาให้น้ำเองและข้าวหยิบมาเลยหยิบมาซ้อนเลยจะให้ด้วย ให้คนละอย่างละกลับไปแล้วเมื่อกี้ถ้าเป็นสองมาตรฐานหมายความว่ารับการปฏิบัติโดย
ค่ะ อืม
ความไม่เป็นธรรม มีการใช้อำนาจใช้ตำแหน่งหรือว่าใช้พวกพ้องทำให้พวกตนเองได้ประโยชน์กว่าคนอื่นเขาและปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไม่เป็นมาตรฐานอย่างเนี้ยก่อให้เกิดความแตกแยกขมขื่น
ค่ะ อืม
แต่ถ้าที่ฟังเมื่อกี้แล้วเนี่ยมีแต่คนแย่งกันอยากเอาให้ผู้รับใช้เพราะว่าผู้รับใช้ไปรับใช้เขาก่อน
ค่ะ
เขาก็อยากจะรับใช้กลับ
ดูแลเออ
แล้วก็อยากจะให้ผู้รับใช้มีของดีๆกินอยากให้มีอะไรดีๆใส่
อืม
อยากให้มีดีๆอะไรใช้พวกเขาก็ไปหามาให้โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับว่านี่เป็น นะระเบียบที่นี่ต้องให้ผู้รับใช้อย่างดีอย่างนี้ก่อนกินอย่างนี้ก่อนคนอื่นทีหลังไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม อืม อืม
ถ้าหากโบสถ์ไหนมีเป็นอย่างนั้นจริงนั่นแหละ double standard
ค่ะ
โบสถ์นี้ผู้รับใช้จะต้องเลิศหรูดีนะมั่งคั่งรวยส่วนสมาชิกปากกัดตีนถีบมาอย่างนี้มาก็คือมาปรนเปรอผู้รับใช้อันนี้ไม่ใช่ผู้รับใช้อันนี้เป็นเรื่องของผู้ใช้
อื
ถ้าผู้รับใช้คือเขารับใช้ มันจริงก็คล้ายๆเปรียบเทียบกับคนไทยหรือศาสนาพุทธแล้วก็มีภิกษุภิกษุก็คือผู้ขอ
ค่ะ
นะก็คือว่าใครให้อะไรมาก็ให้ พระไม่สามารถจะไปกินนี่โยมอันนี้อาตมาไม่ชอบขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหมนะกินหลายมื้อแล้วไม่อะไรใส่ลงมาในบาตรก็รับไว้หมดกลับไปก็ฉันตามนั้น อะไรมีก็ตามตามตามนั้นเพราะว่ามันกลายเป็นสองชนชั้นที่สมัครใจ
อืม
ให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่มีความขมขื่นไม่มีความเครียดแค้นไม่มีความชิงชัง
ค่ะ
ไม่มีการเรียกร้องนะให้ทำลายล้างอีกฝ่ายหนึ่งไม่เหมือนกับที่ทั่วไปมีปัญหาเพราะมันเกิดสองมาตรฐานและเกิดการโจมตีกันอย่างนี้ไม่ใช่
อืม ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วการแบ่งมาตรฐานหรือว่าเราแบบไปพูดติดปากกันว่าสองมาตรฐานเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีคะอาจารย์โบบางทีมันก็ค่อนข้างที่จะกลายเป็นคำที่เอามา โจมตีคนอื่นได้อย่างเงี้ย
ก็ที่กล่าวว่าถ้าสองมาตรฐานที่เขาใช้ทุกวันนี้เป็นความหมายในเชิงลบ
ค่ะ
นะสองมาตรฐานทุกวันนี้มัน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 ถูกครอบงำด้วยความคิดในแง่ลบไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
สองมาตรฐานในเชิงลบก็คือว่าได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม
อืม
มันทำให้ ไม่พอใจ
ค่ะ
หงุดหงิดโกรธอันนี้ไม่ดีแต่ถ้าเมื่อกี้เราพูดไปไปเรียบร้อยแล้วว่าบางทีมันมีการมาตรฐานที่ไม่เหมือนกันบางอย่างที่มันก็เป็น เป็นความพอใจที่จะให้ที่มันไม่เป็นธรรม
ค่ะ
ก็ง่ายๆ ผมขึ้นบนรถไฟฟ้าคือรถเมล์เก้าอี้มีที่นั่งเก้าอี้ทุกตั้งหมดผมจ่ายค่าตั๋วเท่ากับทุกคนที่ขึ้นบนรถเมล์คันนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ผม เห็นแต่ผมก็เจอที่ผมก็นั่งเลยแล้วผมเห็นสตรีที่ตั้งครรภ์ขึ้นมา ผมมีสิทธิ์จะนั่งตรงนี้เพราะว่าผมจ่ายเงินเท่ากับผู้หญิงคนนั้น
ค่ะ
แต่ผมมี double standard ละ สองมาตรฐานละ
อืม
ผมต้องให้ ผู้หญิงตั้งท้องนี่ก่อน เข้าใจที่ว่าใช่ไหมเชิญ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 คุณมานั่งนี่เลยนะนั่งเลยผมผมจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วผมเจอคนแก่ขึ้นมา
ค่ะ
ใกล้จ่ายเท่ากันเหมือนกัน
อืม
แต่ผมยินดีมีสองมาตรฐานได้ก็คือว่าตรงที่นั่งตรงนี้ราคาจ่ายเท่ากันแต่ผมยินดีจะให้คนแก่นั่งก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็เลยกลายเป็นสังคมที่เกื้อกูลกันนั้นสังคมของเราเนี่ยมีสองมาตรฐานอยู่แต่จะเอาเช่นระหว่างแม่ของเรากับเรา
ค่ะ
เราก็หิวเราก็เหนื่อยแม่เราหิวแม่เราเหนื่อยต้องให้แม่ก่อนบางทีเพราะว่าเราต้องกตัญญูก่อนนะตอนที่เราตอนที่แม่ยังสาวอยู่แม่ให้เราก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แม่แก่แล้วเราต้องให้แม่บ้าง
ค่ะ
แล้วต่างๆเหล่านี้ถึงบอกว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกันมีสิทธิ์เท่ากันแต่เราก็ให้เช่นให้แก่คนแก่ เด็กสตรี
อืม
คนแล้วหรือไม่ก็เป็นผู้ป่วยก่อนเรายินดีให้ก่อน
ค่ะ อืมเชื่อว่านะคะวันนี้สิ่งที่เราฟังไปจะเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะคะเราจะได้เป็นแสงสว่างอย่างที่บอกแล้วนะไม่มีใครที่จะจุดไฟแล้วก็เอาตะเกียงไปครอบไว้นะคะนั่นก็คือแบบอย่างของชีวิตคริสเตียนเช่นเดียวกันนะคะให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรมแล้วก็มีแนวทางปฏิบัติเหมือนอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราได้ทำสิ่งนั้นเลยนะคะอย่าลืมกลับมาติดตามคำตอบชีวิตนะคะหลังจากสัปดาห์หน้าจะเจอกับแสงธรรมก่อนและกลับมาพบกับรายการคำตอบชีวิตรายการที่มีคำตอบให้กับทุกคำถามตามหลักการพระคัมภีร์ค่ะสุดท้ายนะคะขออาจารย์ธงชัยที่จะหนุนใจให้ข้อคิดในวันนี้ค่ะ
สิ่งที่หนุนใจสุดท้ายก็คือว่าเราจะไปหา มาตรฐานที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
พระเจ้าก็รู้ว่าเราไม่สมบูรณ์แบบพระเจ้าไม่เคยเรียกร้องเราเป็นมาตรฐานสมบูรณ์แบบ แต่พระเจ้าเรียกร้องให้เราเข้ามาสู่มาตรฐานเดียวกันของพระเจ้าคือมาตรฐานแห่งพระคุณ นั้นทุกคนที่เข้ามาหาพระเจ้าเราอยู่ภายใต้มาตรฐานเดียวมาตรฐานแห่งพระคุณของพระเจ้าเพราะนั้นขอเรามีชีวิตตามมาตรฐานของพระคุณของพระเจ้าและรับพระคุณของพระเจ้าแล้วแบ่งให้คนอื่นต่อๆไปโดยไม่เรียกร้องสิ่งใดนั่นจะทำให้สังคมที่น่าอยู่และมีความสุขมากขึ้น
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ มีคำถามอะไรที่อยากให้รายการคำตอบชีวิตเนี่ยหาคำตอบตามหลักการพระคัมภีร์เนี่ยส่งมาทาง Facebook ของรายการได้เลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์ธงชัยแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรายการคำตอบชีวิตค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ให้เธอ และมีความหวัง ให้เธอ มีกำลังใจให้กันอยู่เสมอแค่รอให้เธอเข้ามารับไป พระเจ้าคือทุก